ที่ ผมจึงลองเคาะประตู ประตูเปิดออกอีกครั้ง โดยไม่มีใครมาเปิด ผมจึงตะโกนออกไป แต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับเหมือนเดิม ผมจึงตัดสินใจวางอาหารไว้ที่หน้าประตู และจะกลับทันที แต่ทันใดนั้น ผมได้ยินเสียงร้องไห้เบาๆมาจากข้างบนบ้าน เสียงนั้นฟังดูเศร้าและทุกข์ทรมาน ผมรู้สึกสับสน ไม่แน่ใจว่าจะทำอย่างไรดี สุดท้าย ผมจึงตัดสินใจเดินเข้าไปในบ้านอีกครั้ง เสียงร้องไห้นั้นดังมาจากชั้นบน ผมเดินขึ้นบันไดไป เมื่อผมขึ้นไปถึงชั้นสอง ผมเห็นประตูห้องหนึ่งเปิดแง้มอยู่ ผมเดินเข้าไปในห้องนั้น ภายในห้องมี